อ๋อครับทีมงานพรานหม่องมาดูอาหารเย็นนะครับวันนี้ครับ อืม อันนี้คือซากปลานิลนะครับ โดนไอโดมัน เล่นงานครับ ไซส์น่าจะโลกว่าครับ ดูนะครับผลงานครับ
ไม่มีสักตัวครับ
ไหนว่าตึงๆอะไรครับคือไม่เห็นมีครับตึงๆ
โต๊ะตึงๆโต๊ะตึง
เรื่องหลอกตะหนอมลงน้ำแล้วครับการเรื่องหลอกล้าน
ลูกกระโดลูกกระโดเข้านี่ก็ลูกกระโด เขาจะตัวหลายตัวอยู่
ลูกไอโดเข้านะครับเข้าไปทำไมไม่รู้
เขาสิบตัวมั้ย หกตัว เอาออกก็จะตายเน่า
แต่นี้นะครับโดนเล่นงานครับ แมลงวันตอมสนุกเลยครับอร่อยแมลงวันเลยครับ ไซส์ในโลกว่า ตามด้วยลูกไอโดครับ เข้ามาตายกัน ตายหมดเลยเนี่ยนะหนอม
จะตาย จะตายพวกไอ้พวกนี้นะมีเข่า
อืม ดูอาหารวันที่สองครับ เป็นไงทางนู้นเหตุการณ์เป็นไงครับทานเรื่อง อันนี้ บรรยากาศครับ โอ้โห เหมือนกันครับตามมาติดๆครับ พานเทอร์โบ นี่พานบุ๋มพานกระจังตามมาแล้วครับ ไปไหนกันมาครับระวังเดินดีๆครับตกขอบบอนะครับพานพันสาม กับตันอเมริกันก็มานะครับ
ร้อน
โอ้โห มีคนแอบตามแล้วพานตุ๋ยครับ พานตุ๋ยตามมาแล้วครับ วันนี้จะดวลสองคนใช่ไหมครับวันนี้
รอ
อะไรเดือนสี่สิบ
<laughs>
มานี่น้องโบ
โอ้ยดูวันนี้หน่อย
มาเนี่ย
โอ้ทำไมมันตายอ่ะ
โดยโดสงอมเลย
น้องโบมานี่เดี๋ยวตกฟังลูก เงียบจ้อย
อ่าเงียบครับ นู่นปลานิลใหญ่มันโดนปลานู่นจ้างดู
ลมอยู่ให้ไปจะกินแม่นั่นแหละ
โอ้เสียงใครหลุดมา
โอ้ยเมื่อย
อืม นั่งกันครับเด็กๆครับนั่งกันครับ โอ้เออเอาผมดูโบนั่งแล้วนั่งตามแล้ว
โอเคนั่งอยู่เฉย
ดูปลาก่อนนู่น
นี่ปลานิลใหญ่ไม่น่าตาย
ว้าโดนกัดท้อง ไม่เหลือเลย
แล้วมันเผามาก
กว่าจะได้กินก็พรุ่งนี้แหละปู
อือ
แต่อันเนี้ยซ่อมรถนะขนาด
ฮึ
ไอ้นะ
โอ้โห
อันนี้ข้อกระโดนะครับ
โอ
มั้นออกมาเล่นอีกแล้วครับ
แม่มันอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
มัน
เสียงอะไรเสียงเหมือนซุปเปอร์คัพเลยนะ
อืม
รถรุ่น
ตัวนี้
ตัวนี้ใคร
อ่าข้อกระโดมาไหนฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ใช่แล้วครับฝนลงเม็ดครับ
ดูคอยดูนะเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย
บ้านของเราและแล้ว
กลับบ้านฝนลงเม็ดแล้ว น้องโบบอก
อืม นู่นครับข้อไอโดครับ มันมาเป็นฝูงครับ เอาแหมาสงอมมาเลยนี่ดีไหมครับ มาเองนะครับ มาตามธรรมชาติครับ อันนี้ไม่ได้เชิญนะครับ มันมา
โซนิกโซนิกใครผิดผม
โซนิกในซิปลูกน้องรุ่นน้องพี่พศ
ซ่อมเนี่ย
อืม
ทำเต็มสูตรไหมหรือทำเหมือนของถนอม
ไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยคอยโดเต็มเลยครับ โน่นมาขึ้นอยู่แถวนี้นะครับ ดักปลาแถวนี้มันก็มาเล่นอยู่แถวนี้ครับ แล้วปลาไหนจะเข้าครับ
แม่ไป
ปลานิลค่ะ
ปลานิลลูกปลานิล
ปลานิลมันเน่า
ตายเลย
มันโดนปลาใหญ่กัด
ถ้ามันเข้ารอบรอบมันก็ไม่โดนกัดหรอกนะลูก มันไม่ได้เข้ารอบ มันสาวๆหนุ่มๆเขาเล่นน้ำกันหนูนะ
โอ้ฝั่งนู้นเขาเล่นน้ำสนุกสนานเลยนะครับ อืม
ไปใจ
อากาศร้อนครับหนุ่มสาวมาหาเล่นน้ำครับ นี่ครับ
แม่ผมเกี่ยวกับไหมไหม
ครับ
เดี๋ยวขอลงงมหอยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไหม
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ โอ้ บ๊ายบาย
โอ้ขึ้นเป็นลำเลย
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ทีมงานพรานหม่องนะครับ
โอ้ตะลึง
ไก่